สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นการถ่ายวิดีโอเพื่อ บันทึกไว้นะครับให้ ตัวเองได้ชมแล้วก็เพื่อนๆได้ชมนะครับพอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่จะอัดนะครับอัดก้านเองนะครับอัดก้านอัดบูทอะไรเองนะฮะ เวลาเอาเฟืองนะครับมันจะมีเฟืองนะตรงนี้นะครับเวลาเอาออกนะครับ แล้วเอาใส่คืนนะครับผม ก็ให้ทุกท่านนะครับผม จำนะอันนี้เป็นของเวฟ 110i นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ ตรงที่ลิ่มจานไฟนะครับมันจะไปตรงนี้นะ ลิ่มจานไฟมันตรงไหม เนี่ย นะครับผม ปากกายขีดเนี่ยมันจะตรงสันนี้พอดีนะฮะ เนี่ย มันจะตรงที่เป็นเฟืองเป็นติ่งน้อยๆนี่พอดี ตรงนี้ตรงนะครับ จะสลับซ้ายสลับขวานะครับก็ ผมว่าไม่น่าเป็นอะไรนะขออย่างเดียวก็คือ ให้ตรงปลายแหลมๆเนี่ยปลายเฟืองนะเห็นไหม มันตรงริมพอนะครับ ส่วน นะตรงนี้มันบังคับอยู่แล้วนะครับพวกรูสลักอันนี้ไม่ต้องเป็นซีเรียสนะครับ ส่วนรูน้ำมันนี่ก็อยู่ประมาณเฉียงๆด้านข้างนะก็อันนี้ ถ่ายไว้ผิดถูกก็ขออภัยเพื่อนช่างนะครับ ที่จริงเขาไม่ได้มาทำตรงนี้หรอกเขาเอามาเชื่อมนะผมก็เชื่อมแก้ไขให้เขาแล้วล่ะ เนี่ย ตรงขาพักเท้ามันแตกนะครับก็เชื่อมไป แล้วให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้ดูอีกนิดดีๆอีกนิดนึงนะฮะเนี่ย เวลาเฟืองมันนะมันจะมีรูตรงนี้หน่อยนึง ตรงรูน้ำมันหรือนี่นะฝั่งนี้นะ ฝั่งคัดเนี่ยนะครับ นะ มันอยู่ฝั่งคัดมันจะมีรูน้ำมันนะครับเนี่ยรูนี่ รูน้ำมันแนวรูน้ำมันเนี่ยมันก็ตรงกับแนวนี้นะฮะมันก็ตรงแนวเดียวกันนะ เนี่ยมันตรงแนวเดียวกันมันขีดผ่ามัน เห็นไหม ตรงไหมหรือว่าตาผมเอียงมัน ก็เผื่อใครอัดออกอัดเข้าแล้ว งงหรือสับสนนะ รูตรงนี้ตันไม่ได้นะครับถ้าตันเนี่ย น้ำมันมันจะไม่มาเลี้ยง มันจะไม่มาเลี้ยงพวก บูชสลักก้านอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคนะครับทักทายกันแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ